ไพ่ใบแรกปึ้งเลย คนวันศุกร์เสน่ห์แรงมาก คุณพระคุณเจ้า คนที่เกิดวันศุกร์อาจจะมีเรื่องร้อนอกร้อนใจในเรื่องของ แบบเขาเรียกว่าอะไรอะใช้การมีเสน่ห์ของเราให้เป็นประโยชน์นิดนึงอย่าใช้ในทางที่ผิดไม่งั้นเราจะมีเรื่องร้อนอกร้อนใจเข้ามาได้คนวันศุกร์เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะมีแต่คนอยากรู้จักมีแต่คนอยากจะหาอยากเข้าหามีแต่คนอยากร่วมงานด้วยนะคะแล้วเป็นไพ่สมบูรณ์ขึ้นเป็นไพ่ดอกบัวที่พ้นน้ำแล้วเป็นไพ่ที่สมบูรณ์อยู่ในศีลในธรรมรู้จักอะไรอะไรควรไม่ควรรู้จักผิดชอบชั่วดีเพราะฉะนั้นไม่ห่วงคนวันศุกร์เพราะว่าดำเนินเหมือนแบบว่าเดินทางในทางสายกลางอยู่แล้วนะคะ เป็นคนทั้ง ใช้ชีวิตในทางโลกก็โอเคทางธรรมก็ยิ่งโอเค สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์แล้วคนที่เกิดวันศุกร์อาจารย์จะบอกว่าไพ่ครอบครัวกลับมาแน่นแฟ้นมากขึ้นไม่ว่าที่ผ่านมาจะมีปัญหาอะไรเรื่องครอบครัวก็ตามแตกแยกแตกหักอะไรก็ตามนะคะหลังจากนี้จะกลับมาอบอุ่นและดีขึ้นมากๆนะคะ แล้วก็คนที่เกิดวันศุกร์นะคะอาจจะมีเรื่องเครียดนิดนึงนะคะพยายามอย่าคิดมากหรือว่าวิตกกังวล อาจารย์จะพูดเลยนะเรื่องอะไรที่ยังไม่ได้เกิดขึ้นหรือยังมาไม่ถึงพยายามอย่าเครียดอย่าเก็บมาคิดอย่าเก็บมาเครียดเพื่อทำร้ายสุขภาพจิตตัวเองของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเบาเรื่องเครียดได้จะดีมากๆนะจ๊ะแม่ ต่อไปเรื่องการงาน การงานคนที่เกิดวันศุกร์ในไพ่แกะดำขึ้นเลยทำงานแบบว่าไม่เหมือนคนอื่นทำงานดีทำงานเด่น นะคะ ทำงานแบบว่า โอ้โหทำจริงๆทำงานดีทำงานเด่นอ่ะจนแบบว่าไพ่แกะดำขึ้นอ่ะ นะคะ แต่ก็ให้ระวังในเรื่องของการโดนอิจฉาด้วยนะทำดีเกินไปนะคะ แล้วก็จะบอกอีกอย่างหนึ่งว่าคนไม่ใช่ การเงินโชคลาภ ค่าใช้จ่าย อาจารย์จะบอกว่าการเงินโชคลาภค่าใช้จ่ายไพ่ประสบความสำเร็จขึ้นไพ่ถือถ้วยขึ้นเพราะฉะนั้นคนวันศุกร์เรื่องการเงินหลังจากนี้จะดีขึ้นนะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงภายในครึ่งปีแรกเนี่ยไปในทิศทางที่ดีเรื่องการเงินและไพ่สมดุลขึ้นในการเงินโชคลาภจะมีโชคมีลาภเข้ามาปาคาบขึ้นเห็นไหมสัตว์ที่เลี้ยงอยู่อาจจะเป็นสัตว์ที่ให้โชคให้ลาภนะคะ แล้วก็การเงินจะดีขึ้นจะสมบูรณ์สมดุลมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ คนที่เกิดวันศุกร์ นะคะเรื่องการเงินจะดีขึ้นนะคะอาจารย์จะบอกมีหนี้สินก็จะสามารถปลดได้เคลียร์ได้แต่เตือนคนวันศุกร์นิดนึง ถ้า มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอยู่ในบ้านศาลพระภูมิเจ้าที่เจ้าทางอะไรอย่างเงี้ยอย่าปล่อยให้รกร้างอย่าปล่อยให้ว่างเปล่าหรือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรที่บูชามาแล้วไม่ได้สนใจ แนะนำว่าให้ดูนิดนึงนะคะเพราะว่าท่านบอกอาจารย์ว่าละเลยท่านนะคะไม่ดูไม่แลนะคะเพราะฉะนั้นปัดกวาดเช็ดถูนิดนึงอย่าให้ปล่อยรกร้างอยากยงอยากใยนะคะถูให้มันสะอาดนะคะถ้าใครที่ไม่ได้ดูแลเพราะว่าเขาก็ให้โชคให้ลาภส่งเสริมเรื่องการเงินเราเหมือนกันเพราะว่าขึ้นในตำแหน่งโชคลาภการเงินนะคะเพราะฉะนั้นดูแลดีให้ดีนิดนึงนะจ๊ะ แล้วก็ คนรอบข้างคนรอบตัวของคนที่เกิดวันศุกร์คนรอบข้างคนรอบตัวนะคะบางคนทบต้องดูให้ดีนิดนึงนะ คนวันศุกร์อ่ะบางคนคบต้องดูให้ดีนิดนึงอาจจะมี นำเรื่องปวดหัวเรื่องร้อนอกร้อนใจมา ทำให้เราเดือดร้อนไปด้วยได้นะคะเพราะฉะนั้นดูให้มันดีๆนิดนึงนะคะแล้วก็เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะเจ้าที่เจ้าทางเนี่ยโอ้โหเจ้าที่เจ้าทางดีนะคนวันศุกร์อ่ะ เหมือนแบบ มีอะไรคอยกระซิบเลยเนาะแบบมีแบบว่าอันนี้ใช้วิจารณญาณเลยนะถ้าคนได้ยินก็ได้ยินถ้าคนไม่ได้ยินก็คือไม่เป็นไรนะคะอาจจะแบบเจ้าที่เจ้าทางบอกเตือนอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมาในฝันอาจจะมาเหตุการณ์แบบที่มาเตือนเราลางสังหรณ์เองต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกเองเราจะสัมผัสได้เองนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านเนี่ยคอยเตือนคอยดูแลนะคะคอยแบบว่าโอเคเลยนะคะ แล้วก็ความรักของคนที่เกิดวันศุกร์อาจารย์จะบอกว่าความรักของคนที่เกิดวันศุกร์ก็เป็นคู่ที่ดีนะคะถ้ามีคู่แล้วนะคะ คือถ้าทะเลาะกันก็อีกคนนึงหันหลังให้เลยไม่เถียงไม่พูดไม่อะไรก็เป็นคู่ที่ส่งเสริมกันดีไม่เถียงไม่พูดไม่อะไรดีแล้ว มันคือการเขาเรียกว่าอะไรลดการทะเลาะลงนะคะเพราะฉะนั้นถ้าวันศุกร์เจอคนอย่างนี้เจอแฟนอย่างนี้ที่เงียบใส่เราเวลาเราทะเลาะไม่เถียงไม่พูดกับเรานี่ดีนะอย่าหาว่าเขากวนประสาทเรานะมันไม่ใช่กวนประสาทคือเขาอยากจะอยู่กับเราไงเขาเลยที่จะ เงียบดีกว่านะคะ แล้วก็คนโสดนะคะอาจารย์จะบอกเลยนะคนโสดให้ระวังนะคะคบใครให้ดูนิดนึงให้ระวังเจอคนที่ดีได้แน่นอนนะคะเจอคนที่ดีแบบว่าก็เจอคนที่นิ่งๆเหมือนกันอาจจะเจอแบบว่าพระอิฐพระปูนเลยอาจารย์จะพูดอย่างนี้นะอาจจะเฉยนิ่งเกินไปอะไรอย่างเงี้ยบางครั้งเขาไม่แสดงออกนะคะแต่เขามั่นคงแล้วก็รักเราคนมีคู่ก็เหมือนกันนะเขาอาจจะนิ่งอาจจะเฉยไปบ้างแต่เขาจะมั่นคงรักเราคนเดียวนะคะ แต่ก็ให้แบบว่า ไม่ต้องไปหาเรื่องหาราวอะไรเขานะคะแล้วก็คนที่โสดอยู่อาจารย์จะบอกเหมือนกันว่าเราเจอคนที่ดีแน่นอนนะคะแต่ก็ให้ระวังคนที่เข้ามาหวังผลประโยชน์ด้วยถ้าใครที่แบบว่าคุยหลายคนนะคะแล้วก็เรื่องสุขภาพคนวันศุกร์นะคะ สุขภาพคนวันศุกร์อาจารย์จะบอกว่า คนวันศุกร์อาจจะมีเรื่องสุขภาพนิดนึงเล็กๆน้อยๆแต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรที่ใหญ่มันสามารถที่จะหายขาดและผ่านพ้นไปได้นะคะไม่ต้องเครียดหรือว่าวิตกกังวลนะคะให้ทำบุญแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรถวายสังฆทานยาบ้างนะคะหรือทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาลสงฆ์นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยให้บริจาคบ้างเพราะว่าบุญตรงเนี้ยมันเสริมเรื่องสุขภาพเราโดยเฉพาะด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วก็อาจารย์จะบอกว่าเนี่ยเห็นไหมมีโชคมีลาภเข้ามาไพ่เสี่ยงทายขึ้นไพ่ยิปซีขึ้นไพ่เซียมซีขึ้นเห็นไหมกล่องเซียมซีเสี่ยงทายมีโชคมีลาภเข้ามามีเกณฑ์การเดินทางมีโอกาสแบบว่าบินต่างประเทศนู่นนี่นั่นใครที่ถามอาจารย์ว่าพาสปอร์ตนู่นนี่นั่นอะไรจะผ่านไหมผ่านแน่นอนจ้ะนะจ๊ะเพราะว่ามีเกณฑ์การเดินทางนะคะ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกคนที่เกิดวันศุกร์ว่า คนวันศุกร์นะ อาจมีเรื่องให้ต้องตัดสินนะคะ อาจมีเรื่องให้ที่ต้องตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ยมีเรื่องให้คิดมีเรื่องให้แบบว่าต้องเลือกอะไรอย่างนี้นะคะอาจารย์ก็จะบอกเช่นเดิมเหมือนเดิมให้เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองแค่นั้นสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์มีเท่านี้เลยจ้ะนะคะ